การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาป ควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย นี่ไง โอ๊ย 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 ว่าแล้ว เงยหน้าดูแล้วนะ เงยหน้าดูแล้วนั่งตีแล้วด้วย เงยหน้าดูแล้ว นั่งตีแล้วยังขึ้นไปอีก โดน โดนจนได้ รีบเอาขึ้นก่อน รีบเอาขึ้นก่อน โอ้โห ตื้ออยู่นานสองนาน โดนแถวๆนี้ครับ นี่ครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีเขียวครับ ก็สัก 2 ขีด 3 ขีดตัวนี้ ตื้ออยู่นานครับ อันนี้ครับ เป็นสระที่น้ำมันลดมันแห้งนะครับ มันเป็นแอ่งๆนะครับ เป็นสระใหญ่ แล้วพอน้ำลดก็จะเห็นแอ่งเล็กๆนะครับ หมายก็พอมีตัวนะครับ แต่ว่ากัดยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ตื้อเอาตัวนี้จนได้นะครับ ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งนะครับ วันนี้ยังเลือกใช้สีเขียวเหมือนเดิมนะครับ สีอื่นก็มีหลายสีนะครับ แต่วันนี้พกสีเขียวมานะครับ ยังไงฝากผลงานไว้ด้วย กบยางใบโพธิ์น้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง